สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับ ทัศนะบันๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับ คืนนี้กลับมาแล้วทำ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 โอ้โห เอฟเฟกต์ธรรมชาติ <laughs> อ้าวกลับอะไรมาอะไรกลับมานะครับ ก็คือฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ นัดที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะ24 25 ประมาณนี้แหละนะครับ ก็เริ่มที่จะกลับมาโม่แข้งคืนนี้มี 3 คู่นะครับหมายถึงว่ากลางดึกคืนนี้นะครับมี 3 คู่ ตี 2:45 2 คู่ แล้วก็ตี 3 1 คู่ มาฟันธงใส่สกอร์แบบทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลเรียกว่าบันเทิงแน่นอน ไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับตี 2:45 นาทีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสลิกาดงเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตัน ทั้ง 2 ทีมตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์อยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายไส้กรองก็ว่ากันไปนิวคาสเซิลตั้งแต่ได้เจ้าของใหม่มาเปลี่ยนมาเป็นเอ็ดดี้ฮาวคุมทัพก็ยังไม่ค่อยดีนัก แต่ช่วงตลาดหน้าหนาวก็ไปเซ็นสัญญานักเตะหลายคนมาคีแรนทิปเปียคริสบูธ แล้วล่าสุดได้ใครอีกไม่รู้จำไม่ได้ละ แต่ว่ามันก็ยังเป็นพวก เกรด B B ลบนะแทบจะไม่มี B บวกด้วยซ้ำ นะครับมันก็เลยรู้สึกว่ายังหวังอะไรมากไม่ได้นะครับ แต่ก็ ค่อยๆดีดตัวขึ้นมานะครับ แม้จะยังป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ในโซนตกชั้นก็ตามนะครับ ส่วนเอเวอร์ตันเนี่ย ตอนนี้แต่งตั้งแฟรงค์ลัมพาร์ดนะครับที่โดนปลดจากเชลซีไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ กลับมาคุมทัพอีกครั้งหนึ่ง คะแนนทั้ง 2 ทีมเนี่ยต่างกันอยู่แค่ แต้มเดียวขออภัยครับ 4 คะแนน เอเวอร์ตันอยู่ 16 มี 19 แต้มนะครับ ส่วนนิวคาสเซิลเจ้าบ้านเนี่ยอยู่อันดับ รองบ๊วยมี 15 คะแนน เอายังไงดีครับ ผลงานของเอเวอร์ตันใน เอฟเอคัพล่าสุดนะครับ ยิงคู่แข่งไป 4 ประตูต่อ 1 เห็นไหมชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 4 ประตูต่อ 1 ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่แฟรงค์แลมพาร์ด เข้ามานะครับ แนวรุกอาจจะยังดู เหมือนกับฟุตบอล เหมือนกับปลาเปลี่ยนน้ำอ่ะนะเหมือนปลาเปลี่ยนน้ำฟุตบอลเปลี่ยนนายใหม่ แล้วผมก็ยังเชื่อว่าคืนนี้เอเวอร์ตันก็ อาจจะไม่แพ้นะครับ อาจจะไม่แพ้แต่จะดีพอที่จะบุกไปชนะนิวคาสเซิลหรือเปล่าอันนั้น ก็ต้องรอดูนะครับ แต่มองดูว่าเกมคู่นี้น่าจะจบลงที่สกอร์1-1 นะครับ แต่ก็ด้วยความที่นิวคาสเซิลมีการเสริมทัพเข้ามาค่อนข้างพอสมควรแม้ว่าจะไม่ได้มีเกรดพวกโดดเด่นอะไรมากมายนอกจากคีแรนทิปเปียนะครับ ก็อาจจะทำให้ มีแรงฮึดนะครับ ถ้าผมจะต้องเลือก ทีมที่ชนะจริงๆเนี่ยไม่แน่นะครับ มันอาจจะไปออกนิวคาสเซิลก็ได้อาจจะเฉือนชนะกัน แต่สกอร์ที่ผมให้นี่คือ 1-1 คู่นี้ถ้าจะชนะกันสกอร์น่าจะห่างกันแค่ 2 ลูก นะครับน่าจะห่างกันแค่ลูกเดียวนะครับว่า 1-0 2-1 3-2 ประมาณนี้นะครับ ส่วนจะยิงสกอร์รวมกันกี่ลูกนั้น ก็แล้วแต่รูปเกมแล้วแต่จังหวะโอกาสนะครับ ไปอีกหนึ่งคู่ครับตี 2:45 เช่นกันเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับวัตฟอร์ดนะครับเวสต์แฮมแน่นอนครับตอนนี้อยู่อันดับ 5 ของตารางมี 37 คะแนนนะครับ ส่วนวัตฟอร์ดเนี่ยหล่นไปอยู่โซนตกชั้นนะครับ อยู่อันดับ 18 มี 15 แต้ม แล้วต้องบอกว่าผลงานย่ำแย่มากนะครับ กลางสัปดาห์ก็เพิ่งเสมอกับเบิร์นลี่มา 0-0 ในเกม เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เกมตกค้างอ่ะนะครับมาเล่นกัน เวสต์แฮมถ้าชนะได้จะมี 40 คะแนนนะครับ จะแซงแมนยูขึ้นไปอยู่อันดับ 4 นะครับ แต่ว่าแมนยูเนี่ยจะลงเล่นตอนตี 3คือเวสต์แฮมเล่นก่อนเล่นเร็วกว่าแมนยู 15 นาทีนะครับอ่ะก็อย่างน้อยที่สุดก็ทำคะแนนหนีพวกอาร์เซนอลสเปอร์วูฟแฮมตันไปก่อนนะครับเพราะโดนไล่หลังเข้ามาแล้ว แต่ว่าจะดีพอที่จะแซงแมนยูหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ส่วนวัตฟอร์ดก็อย่างที่บอกครับตอนนี้ผลงานสารวันเตี้ยลงนะครับ รู้สึกว่ารานิเอลี่เนี่ยก็จะโดนปลดไปแล้วด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าแต่งตั้งใครมาตอนนี้นะ ผมยังไม่ได้เช็ค ก็เป็นโอกาสดีครับที่ขุนค้อนเวสต์แฮมจะ เอาชนะ นะครับ จะเอาชนะวัตฟอร์ดได้อีกครั้งหนึ่งเพื่อ ลุ้นในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า เพราะว่าถือว่าเป็นเป้าหมายหลักที่เดวิดมอยตั้งเอาไว้กับลูกทีม ตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับ ยังไงดีบางครั้งเนี่ยเวสต์แฮม ดูอาจ จะเหนือเหนือแต่บางครั้งก็มักจะพลาดนะเหนือเหนือบางครั้งก็มักจะพลาด เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเจอกับบอลหนีตายเวสต์แฮมไม่ง่ายครับ บางทีเนี่ยมักจะไปเล่นดีกับพวกทีมใหญ่ๆซะมากกว่าเวสต์แฮมเนี่ย เอาไงดีครับเนี่ยฟันธง ผมให้ 1-1 อีกหนึ่งคู่อ่ะผมให้เวสต์แฮม1วัตฟอร์ด1หรือถ้าจะเลือกทีมชนะ ก็ จิ้มไปที่เวสต์แฮมแล้วกัน อาจจะเบียดชนะเหมือนคู่แรกเลยนะครับ เหมือนคู่แรกเลย น่าจะมีการชนะกันไม่เกิน 1 ลูกนะครับอ่ะ ต่อไปคู่สุดท้ายครับ เริ่มตอนตี 3นะครับเบอร์ลี่เจอกับแมนยูเบอร์ลี่ตอนนี้มาเป็นบ๊วยของตารางนะครับ แต่ว่าแข่งน้อยกว่าเพื่อน กลางสัปดาห์เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนี่ก็เพิ่งจะเสมอกับวัตฟอร์ดมา 0-0 นะครับ เมื่อมาเล่นกับแมนยูที่มี 38 คะแนนอยู่อันดับ 4 ขึ้นมาท็อป 4 เป็นครั้งแรกแล้วเนี่ย ก็ต้องพยายามชนะให้ได้นะครับปีศาจแดงต้องพยายามชนะให้ได้ เพราะว่าเวสต์แฮมก็ลงเล่นถ้าพลาด ก็อาจจะโดนเวสต์แฮมเนี่ยแซงขึ้นไปก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวดูประตูได้เสียหน่อยนะครับเวสต์แฮมกับแมนยูเนี่ย เวสต์แฮมบวก 10แมนยูบวก 6 เห็นไหมครับ ถ้าแมนยูแพ้แล้วเวสต์แฮมเสมอเนี่ยอันนี้ก็ หลุดท็อป 4 แล้วเพราะว่าประตูได้เสียของเวสต์แฮมดีกว่าเพราะห่างกันแค่คะแนนเดียวนะครับคะแนนเท่ากันเวสต์แฮมจะอยู่อันดับดีกว่า เพราะนั้น แมนยูก็ต้องพยายามที่จะเอาชนะเบอร์ลี่ได้ และผมเชื่อว่าแม้ว่าเกม FA ครับแมนยูจะตกรอบนะครับ แต่ถ้าหากว่าไปดูในรูปเกม ผลงานอาจจะไม่ได้ดีเด่อะไรมากมายหรอกครับ แต่การสร้างสรรค์โอกาสเนี่ย มันมีไม่ใช่ไม่มี เพียงแต่ว่ากองหน้าของแมนยูเนี่ยมันจบสกอร์กันไม่คมเอง สุดท้ายต้องไปยื้อจนยิงจุดโทษแล้วก็ ไปแพ้จุดโทษ มิดเดิลสโบรไป เพราะฉะนั้นก็ ยังไงดี ผมฟันธงให้แมนยูชนะ ถ้าแมนยูไม่ชนะอีก หลังจากนี้ที่เหลือของฤดูกาลผมจะฟันธงให้แมนยูแพ้ทุกนัดเลยดีไหมครับ <laughs> เพราะนั้นผมให้แมนยูชนะแต่จะชนะ ไม่มากความห่างไม่น่าจะเกิน 2 ลูก เช่น 1-0 1-0 2-0เนี่ยเป็นไปได้นะครับหรือ 3-1 ประมาณนี้ แต่ว่าด้วยกองหลังของแมนยูที่บางครั้งก็มักจะเสียประตูแบบ ติงตองติงตองอ่ะนะเพราะฉะนั้นผมฟันธงให้แมนยูจะ บุกไปชนะเบิร์นลี่ด้วยสกอร์3-1ครับให้เบิร์นลี่1แมนยู3ครับหรือถ้าอย่างแย่กว่านี้ก็คือเบียดชนะ 1-0 2-1 ประมาณนี้สกอร์นะครับฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่ออุ้ม Football Life ครับถ้าผมตื่นนะถ้าผมตื่นถ้าผมไม่เหนื่อยไม่อะไรก็อาจจะลุกมาบรรยายคู่นี้แหละเบิร์นลี่กับแมนยูตี 3นี่แหละเพราะว่าตี 5เนี่ยผมต้องออกไปซื้อของพรุ่งนี้ไม่ได้ซื้อของละ ไปซื้อตุนมาไว้แล้วเนาะมีลูกชิ้นขายแล้วโอเคเดี๋ยวเจอกันถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาแจ้งให้ทราบทางโพสต์ชุมชนสวัสดีครับ